รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ อีสุ เวสุ
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีครับ โครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ ห้าสิบสอง นะครับ ครั้งนี้เอ่อเราก็ได้พาคณะครูอาจารย์ผู้บริหารนะครับ แล้วก็เอ่อนักบริหารการศึกษาเนี่ยมาที่ศูนย์อนุรักษ์ ช้างไทยที่เขาใหญ่นะครับ และอุทยานแห่งชาติเขาแผงม้านะครับ ซึ่งก็มีความพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าครั้งนี้นอกจากว่าทางผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ท่านจะได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีแล้ว มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมามากรุณาต้อนรับนะครับ ก็ยังได้มาเรียนรู้นะครับเอ่อวิถีพุทธ โรงเรียนวิถีพุทธนะครับ ซึ่งเอ่อพี่น้อยก็มีความประทับใจในเรื่องของโรงเรียนวิถีพุทธใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยากจะเรียนถามคุณดนัยว่าโรงเรียนวิถีพุทธเนี่ยอยากให้เล่าสั้นๆคืออะไรคะแล้วดียังไงคะ
ครับ ก็เป็นแนวทางในการที่เราจะเอ่อสร้างนะครับ สร้างมนุษย์เนี่ยให้มีความสมบูรณ์ตามหลักการธรรมชาติ ให้มีความเอ่อเข้าใจในความเป็นไปของธรรมชาติ แล้วก็พัฒนาศักยภาพจากภายใน โดยที่ไม่ได้ใช้เรื่องของหลักเกณฑ์หลักการ การจัดเกรดเนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้เด็กมีความเครียด และที่สำคัญเนี่ยเน้นเรื่องของระบบกัลยาณมิตร ให้ทุกคนเนี่ยมีความเป็นมิตรซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้รับเกียรติจากโรงเรียนปัญญาประทีปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก่อตั้งโดยท่านพระอาจารย์เชื้อสาโรนะฮะ ซึ่งท่านก็ก่อตั้งโรงเรียนทอศรีเป็นระดับประถม แล้วก็ต่อมาที่ระดับมัธยม ก็คือโรงเรียนปัญญาประทีปนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยคณะครูอาจารย์ก็ได้มาเรียนรู้นะครับ และได้แรงบันดาลใจนะครับ จากการฝึกสุนัขเคนาย
อืม
นะ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเป็นข่าวดังนะครับจากการที่เอ่อน้องนารี
ดังมาก
น้องศรีนวลนะฮะสุนัขสองตัวได้ไปปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ใช่ค่ะ อืม จากตึกถล่ม
ตึกถล่มสตง
อืมแล้วช่วยชีวิตได้ด้วย
ได้ด้วย และช่วยแมวได้ด้วย
นะคะ ค่ะได้ด้วยค่ะ
ครับ และเราก็ได้มาเอ่อรู้จักกับครูฝึกนะ
อืม
ซึ่งมีความเสียสละอย่างมาก ไม่ใช่ฝึกแค่เคนายสุนัขเท่านั้นนะ ซึ่งเขาต้องมีการสอบ สอบนี้ สองแสน บาทนะต่อตัว ค่าสอบ สองแสน บาท ยังมีการอนุรักษ์ช้างนะครับ มีการทำโครงการต่างๆ ต่างๆเนี่ยตามรอยพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับก็ได้มาเอ่อที่โครงการอุทยานแห่งชาติเขาแผงม้านะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ของสัตว์ต่างๆนะฮะรวมถึงชุมชนและชาวบ้าน ด้วยความเมตตาขององค์หลวงพ่อกันหาสุขากโม วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามนะครับ ซึ่งท่านได้มาธุดงค์ผ่านมาแถวนี้ และได้มาจำพรรษาที่นี่และเห็นว่าแต่เดิมที่นี่เป็นไร่ข้าวโพด แล้วก็มีความแห้งแล้ง แล้วสัตว์ก็เริ่มจะสูญพันธุ์นะครับ ความเมตตาของหลวงพ่อก็คือเริ่มมาเอ่อปลูกหญ้า
ปรับภูมิทัศน์
ปรับภูมิทัศน์ต่างๆ ขุดแหล่งน้ำ
ทำระบบนิเวศให้เหมาะกับการอยู่ของสัตว์ป่า
ครับ ของสัตว์ป่าใช่ฮะซึ่งก็ไม่ใช่แค่สัตว์อย่างเดียวนะฮะชุมชนชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็โชคดีจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
เบื้องหลังของเรานี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
งามจริงๆค่ะอยากให้ทีมงานเนี่ยแพนกล้องไปให้เหมือนกับได้มากับเราด้วยนะคะตรงนี้งดงามมากแล้วก็มีความสัปปายะนะมีความร่มรื่นนะคะแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติหายใจเข้าเนี่ย สดชื่นเหลือเกินนะคะแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ครับประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือนอกเหนือจากการลงพื้นที่ปฏิบัติจริงนะฮะซึ่งเป็นความโดดเด่นของโครงการตามรอยพระราชาของเราแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมที่เวิร์กช็อปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่คุณครูอาจารย์ให้ความสนใจอย่างมากนะคะโดยเฉพาะบอร์ดเกมของท่านอาจารย์อดุลดาราธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมเรื่องของนวัตกรรม พระอัจฉริยภาพของพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษด้วยครับ
สามารถที่จะใช้เวลาสั้นๆ แต่ถ่ายทอดข้อมูลที่เป็นคอนเทนต์ เป็นประโยชน์กับผู้ที่มาเข้ารับ การอบรมมาร่วมกิจกรรม เราทำทั้ง
ครับ
มีการเวิร์กช็อปนะคะ
อืม
มีการ เลคเชอร์ในห้องและขณะเดียวกันออกนอกสถานที่ด้วย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทีมงานนะแข่งขันมากโปรแกรมเราแน่นมากนะแต่สองวันหนึ่งคืนเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนคุณภาพชีวิตได้เลยค่ะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือ สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านสร้างไว้ แล้วล้นเกล้ารัชกาลที่สิบ ก็ทรงทรงสืบสานต่อ
สืบสานรักษาต่อยอด
ต่อยอดต่อนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วมีมีอยากให้คุณดนัยเพิ่มเติมในเรื่องของเอ่อครั้งนี้ทำไมเราถึงเน้นไปที่ Save Life Save Earth ฮะเพราะอะไรฮะ
ครับอันนี้อันนี้ก็คือหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืม
สิบเจ็ด ข้อของ ยู เอ็น มีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ การรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะฮะเป็นสิ่งที่เราตอนนี้คนทั้งโลกต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน และการที่เป็นเป้าหมายของทั้งโลกเนี่ยก็ที่มานะฮะ source of idea ที่มาเลยก็คือเกิดขึ้นจากพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับเพราะฉะนั้นเราเราเราได้มาเห็นพื้นที่จริงๆ เพราะว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นมรดกโลกที่สำคัญมากของไทย เป็นแหล่งที่ผลิตโอโซนหนึ่งในเจ็ดของโลกด้วย เราได้มาที่นี่เราก็ได้สูดอากาศที่มีความสะอาดแล้วก็มีความบริสุทธิ์นะฮะ แล้วนอกจากนี้ถ้าท่านจะสังเกตเนี่ยหมวกของพี่น้อยเนี่ยนะฮะก็เป็นการโปรโมทนะไปล่วงหน้าอีกสี่ปีนะครับ งานโคราชเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบเก้า ครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ติดตามตามรอยพระราชา ซึ่งเราจะจัดเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่ทาง Facebook Fanpage ตามรอยพระราชา The King's Journey ครับ